กราบสวัสดีครับ ผมน็อคยกแรกครับ มื้อนี้พูดไปเรื่อย EP ที่เท่าไหร่ลืมไปแล้ว <laughs> บ่ได้เฮ็ดนานครับ แต่มื้อนี้ครับออกมาเอารายการเก่าออกมาเฮ็ด เนื่องด้วยครับ ช่วงนี้บ้านเฮาครับก็มีปัญหากับประเทศข้างบ้าน เรียกเพื่อนบ้านบ่ได้เนาะครับเนาะ ทั้งสมรภูมิการรบของทหาร ทั้งนักรบโซเชียล อย่าว่าเด้อครับ นักรบโซเชียลของไทยนี่ก็เก่งบ่แพ้กันครับ ก็คือว่าแหละเนาะ มันก็ต้องน่าสิออกมาปกป้องประเทศเฮาเนาะครับ คือจั่งโฆษกของเขมรนะครับ เพิ่นเป็นโฆษกชื่อว่าหยังก่อ โสมาลี นั่นแหละครับ เพิ่นก็ออกมาเว้าแบบบิดเบือน คือเว้าง่ายๆก็คือตอแหลครับ ชาวเน็ตไทยก็บ่แพ้ครับ รวมพลังออกไปว่า แต่ก็บางคนก็ว่าแบบเกินไปนะครับ ยังว่าให้เขาเป็นตัวเงินตัวทอง เป็นช้างเตี้ย เป็นฮิปโป แต่โฆษกโสมาลีเพิ่นก็ออกมาเว้าเด้อครับ เพิ่นบอกว่าถ้าผู้ใดบ่อยากเดือดร้อน ก็ต้องให้ขอโทษเพิ่นที่เว้าให้เพิ่น ผู้ใดขอโทษบ่เป็น เดี๋ยวผมขอโทษให้เบิ่งเป็นตัวอย่างก่อนครับ ขอโทษเด้อครับฮิปโป ขอโทษเนาะ เซาเคียดเนาะ เซาเคียดให้กันเนาะ ขอโทษเด้อฮิปโปเด้อ ครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือแรงงานเขมรนะครับ เพิ่นว่าแรงงานเขมรที่ข้ามมาทำมาหากินอยู่ในฝั่งไทยเฮา เพิ่นว่าประเทศไทยเจริญได้เพราะแรงงานเขมร ชี้แจงสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าคุณทำให้ประเทศไทยเจริญได้ขนาดนี้ ทำไมพวกคุณบ่เลือกที่สิอยู่บ้านพัฒนาประเทศให้มันเจริญ เจริญยิ่งกว่าประเทศไทยไปอีก คุณเลือกที่จะมาทำให้ประเทศของคนอื่นเจริญกว่าประเทศคุณทำไม พวกคุณเป็นหยังบ่อยู่บ้าน มีความสุขอยู่กับครอบครัว สร้างประเทศให้เจริญ เป็นหยังก็ผมออกมาเว้าแบบนี้ เพราะว่าแรงงานเขมรนี่มักสิทวงบุญคุณครับว่ามาทำให้ประเทศไทยเจริญ ก็คือการมาทำการทำงานนะครับ มันบ่แม่นว่ามีบุญคุณของไผนะครับ ต่างคนต่างมีผลประโยชน์ คุณได้ค่าแรง คนไทยได้งานได้ธุรกิจดี มันก็สมดุล บ่แม่นว่ามีบุญคุณ ไทยก็บ่มีบุญคุณต่อเขมร เขมรก็บ่ได้มีบุญคุณต่อไทย ต่างคนต่างมีผลประโยชน์นะครับ อันนี้ฝากไว้ให้คิด โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน มักก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ มักแท้ๆ ซับสไครบ์ให้ได้ครับ ขอบคุณครับ แชม โอ้ มือดำ เฮ็ดงาน